ข้าพเจ้านายเจษฎาธรรมขันติพงศ์ เป็นนิติกรระดับ 8 ทำงานด้านกฎหมาย งานที่เชี่ยวชาญก็คืองานด้านการตรวจสอบสัญญา งานเกี่ยวกับด้านการสอบสวน งานเกี่ยวด้านการว่าคดี นะครับ เท่าที่ผ่านมาก็ทำงานเกี่ยวกับด้านกฎหมายมาตลอด โดยเน้นเกี่ยวกับเรื่องด้านการสอบสวน ความรู้สึกที่มีต่อการไฟฟ้าก็ดีใจที่ได้เข้ามาทำงานกับการไฟฟ้า ประมาณ 30 กว่าปีแล้ว ก็ได้สิ่งดีๆที่ทำให้รู้สึก ภูมิใจนะครับ ที่ทำงานที่หน่วยงานองค์กร ที่ทุกคนอยากจะเข้ามานะครับ คงจะมีเท่านี้แหละครับ